ค่ะสวัสดีคนที่เกิดปีกุนนะคะ หัวข้อนี้คืออีก 2 เดือนข้างหน้าคุณจะเผชิญกับสถานการณ์ใด เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ดูเป็นแนวทางนะ สถานการณ์ที่ออกมาจะดีหรือไม่ดีนะคะ ก็ดูเป็น guideline เป็นแนวทางไปนะคะ แล้วก็เป็นดวงรวมเนาะไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะคะ มาดูกันขอพลังงานของคนที่เกิดปีกุนกันเลยนะ ปีหมูนะมาดูซิ <coughs> คนเกิดปีหมู ปีกุน อีก 2 เดือนข้างหน้านะคะ สถานการณ์อะไรบ้างที่คุณจะต้องเผชิญนะดีหรือไม่ดี เดี๋ยวมาดูกัน ว้าว พระแม่สรัสวดี สวยงามชะ กุเบรา โอ้ พระฤาษีวยาสะนะคะพญายม บางคนได้ไปเรียนเรื่องลึกลับทางจิตวิญญาณด้วยนะเนี่ย หรืออย่าไปเกี่ยวข้องกับไอ้พวกอันนี้นะ เขาเรียกอะไรนะ ทรงเจ้าเข้าผีหรือว่าแบบพฤติกรรมอะไรแปลกๆอ่ะ บางคนมีเกณฑ์ไปเกี่ยวข้องกับอันนั้นด้วยนะ เพราะฉะนั้นถ้าอะไรที่มันแบบดูแล้วมันน่ากลัวเกี่ยวกับวิญญาณเกี่ยวกับอะไรพวกนี้อย่าไปยุ่งเลยดีกว่าแม่หมอจะบอกให้เนาะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คืออีก2 เดือนข้างหน้าคุณต้องมีสติให้มากๆนะต้องมีสติมีสมาธิให้มากๆเพราะว่าสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นได้คือความเครียด อุบัติเหตุอุบัติภัยนะการหลงผิดคิดผิดการทะเลาะวิวาทคดีความการถูกกดดันสามารถเกิดขึ้นได้ นะ อันนี้สามารถที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณได้เพราะฉะนั้นไพ่ที่ขึ้นมาเตือนสติตั้งแต่ใบแรกเลยนะคะเป็นพระแม่สรัสวดีขึ้นมาเนาะสวยงามทีเดียวนะพระแม่สรัสวดีนะคะ นะให้ใช้ในเรื่องของสติและปัญญานั่นเองนะคะแต่ถ้าในอีกมุมมองหนึ่งหรือว่าอีกความหมายหนึ่งนะคะ ชาวปีกุนนะ คุณเองอาจจะได้ศึกษาเรียนรู้ศาสตร์ลึกลับศาสตร์ลี้ลับอะไรแบบนี้ก็ได้การดูดวงก็ได้แบบนี้เป็นต้นนะคะหรืออีกมุมหนึ่งก็คือคุณจะแบบมีโชคเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินแล้วก็มีความสุขมากๆเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินความมั่งคั่งความมั่นคงเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินนี่เห็นไหมเป็นกูเบร่าขึ้นมาเลยนะคะ กูเบร่านี่คือแข็งแกร่งแข็งแกร่งในด้านการเงินนะเนี่ยร่ำรวย มีเกียรตินะมีชื่อเสียงเนี่ยมันเป็นลักษณะนั้นนะคะ แล้วก็ มองอีกมุมนึงคือเป็นคนยึดมั่นถือมั่นแบบนี้เป็นต้นบางคนก็จะได้ศึกษาเรียนรู้อะไรจริงๆนะเนี่ยนะคะเกณฑ์ในเรื่องของการศึกษาเกณฑ์ในเรื่องของการเรียนรู้ตามมุมนึงก็คือในเรื่องของสตินั่นเองเพราะว่าสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นอีกเรื่องนึงที่มันไม่ค่อยสู้ดีนักนะคะก็คือการลุมโดนถูก จิกกัดถูกกลั่นแกล้งจิกกัดนี่หมายถึงจิกกัดทางวาจาเนาะ บางคนก็ถูกลุมด่าว่าถูกทำร้าย นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ลุ่มหลงมัวเมานั่นแหละการทะเลาะเบาะแว้งเอกสารคดีความหรือการถูกหาเรื่องอันนี้สำคัญมากๆนะคะต้องมีสติและตั้งมั่นนะ ใช้กฎหมายอย่างเดียวเลยนะคะถ้าใครแบบจับจ้วงหรือว่าทำพูดไม่ดีกับเราทำร้ายเราลับหลังหรืออะไรที่มันไม่เป็นความจริงอะนะใช้กฎหมายเข้าไปสู้อย่างนี้เลยแล้วมีสติให้มากนะมีข้อมูลมีหลักฐานให้มาก <coughs> นะอันนี้คือสิ่งที่มันมีเกณฑ์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณมาดูกันต่อนะคะอีก2 เดือนข้างหน้าจะเผชิญกับสถานการณ์อะไรอีกมาดูกัน พระแม่อลักษมี มีพระพิฆเนศขึ้นมาช่วยโอ้โหสัมมนักขาลุมด้วยเหมือนกันนะเนี่ยพี่เพโหราจารย์มาจ้ะแล้วก็เบบี้กฤษณะนะระวังในเรื่องของการถูกหลอกถูกโกงคนไม่ดีเข้ามาในชีวิตจริงๆหรือแม้แต่กระทั่งตัวคุณเองก็ถูกล่อลวงให้เป็นหลงผิดคิดผิดทำผิดนะคะเป็นไปได้เพราะฉะนั้นอันนี้หรือจุดนี้เราต้องระวังจิตระวังใจตัวเองด้วยนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของการมีสติตั้งแต่ใบแรกที่เตือนขึ้นมาแล้วก็เป็นไพ่ฤาษีวยาศาสตร์แล้วก็เป็นไพ่ความสำเร็จนี้ด้วยเช่นกันนะคะ ไพ่พระแม่อลักษมีเนี่ยมันคือโมหะจริตเข้าครอบงำระวังความเจ้าอารมณ์ยึดถือความคิดของตัวเองเป็นใหญ่โดยที่ไม่ฟังคำใครไม่ฟังคำตักเตือนนะใจนักเลงกล้าได้กล้าเสียกล้าลุยเชื่อคนง่ายวู่วามก้าวร้าวบางครั้งระวังจะเจอเรื่องไม่คาดฝันที่มันเกิดจากอารมณ์ชั่ววูบได้ ไพ่ของการทะเลาะเบาะแว้งขึ้นมาหลายใบ หลายใบนะแต่ของคุณน่ะโชคดีตรงที่ว่าคุณมีไพ่ดีๆอันนี้ขึ้นมานะคะเป็นไพ่ที่เกี่ยวกับสตินั่นเอง <coughs> เป็นไพ่ที่เกี่ยวกับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือผู้ใหญ่ช่วยเหลือแบบนี้แล้วก็เป็นไพ่เกี่ยวกับปัญญานะคะแม่หมอมองว่าถ้าคุณจะหลง <coughs> คุณจะหลงได้ไม่นานเดี๋ยวมันจะมีบางอย่างดึงสติคุณกลับมาแบบนี้ก็ได้ด้วยนะคะดึงสติคุณกลับเข้ามาอันนี้ก็เหมือนกันระวังถูกแทงข้างหลังนะคะระวังเจอคนไม่จริงใจคนไม่สัตย์ซื่อนะคะ โกหกหลอกลวง แบบนี้ก็เป็นไปได้ที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ การตกอยู่ในแบบกลโกง กลลวงนะบางคนไปเกี่ยวกับชีวิตคู่ก็เป็นไปได้นะ จะมันเป็นไพ่ที่เกี่ยวกับเจ้ากรรมนายเวรอะนะแต่สุดท้ายท้ายสุดเดี๋ยวคุณจะเข้าใจคุณจะมองเห็นทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นว่า คือคุณจะเข้าใจด้วยสติปัญญาว่าเกิดขึ้นเพราะอะไรเหตุจากอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นกรรมมันเป็นไปด้วยกรรมเดี๋ยวคุณจะเข้าใจในเรื่องของกฎแห่งกรรมตรงนี้ด้วย บางคนเจอคู่เวรคู่กรรม คู่ที่มันไม่มีความซื่อสัตย์เลย แบบนี้นะ บ้านแตกสลายขาดนะ โดนแทงข้างหลังอย่างที่บอกไปเนี่ย ลักษณะนี้อ่ะนะ แต่ถามว่าสุดท้ายแล้วเดี๋ยวคุณจะเข้าใจ คุณจะจับได้หมด คุณจะรู้หมด เห็นหมด ไม่มีอะไรที่มาปิดบังคุณได้เลย แม้แต่นิดเดียว แต่การหักหลังตรงนี้ทุกอย่างสลับกลับกันได้หมด คุณหักหลังเขา เขาหักหลังคุณ ถ้าคุณหักหลังเขา คุณก็โดนเขาจับได้ เขาหักหลังคุณ คุณก็จับเขาได้ มันเป็นลักษณะนั้นนะคะ นะ บางคนคุณไปรู้เรื่องลี้ลับ เรื่องลึกลับ อาจจะไม่ใช่เรื่องของตัวคุณเอง เป็นเรื่องของคนอื่นก็ได้เช่นกัน บางครั้งมันเป็นเรื่องของการแทงข้างหลังของบุคคลอื่นก็ได้ คนใกล้ตัวก็ได้ แบบนี้หรือจะเกิดขึ้นกับตัวคุณเองเลยแบบนี้ แต่คุณจะรู้แจ้งเห็นจริงไปซะหมดทุกอย่างนะ บางทีรู้แจ้งเห็นจริงแต่ทำเหมือนไม่รู้นะ มันเป็นลักษณะนั้นได้ <coughs> นะ รู้แจ้งเห็นจริงแต่ทำเหมือนแบบไม่รู้ไม่ชี้ทำแบบใสๆแบบนี้ก็ได้ <laughs> ร้าย มาดูต่อนะ อีก2เดือนข้างหน้าคุณจะเผชิญกับสถานการณ์ใดอีกนะคะ มาดูกัน นรสิงห์ พระแม่กาลีนะคะ ปราบมาร หรืออยู่เหนือมารเหนือสิ่งชั่วร้าย โอ้ พระนารายณ์แล้วก็ทวารการล่มสลายเลยนะคะ การจบสิ้นนะ การจบสิ้นกับสถานการณ์อะไรที่มันเยอะมากมายที่คุณจะเจอ บางคนณวันนี้คุณเจอละปีกุน คุณไม่รู้ว่าเรื่องอะไรนักหนาประดังประเดเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ อีก2เดือนข้างหน้ามันอาจจะจบ ก็ได้ จบกับทุกอย่างเลยนะ จบกับทุกสถานการณ์เลย แต่บางคนยังไม่เจอนะคะ บางคนจะไปเจอเอาอีก2เดือนข้างหน้า นะแล้วถึงจะจบสิ้น มันเป็นลักษณะนี้นะคะ พระนารายณ์ไพ่ใบนี้ขึ้นมาบ่งบอกถึง โอ้โห เยอะแยะมากมาย <laughs> เยอะแยะมากมายนะคะ ที่คุณจะเจอแบบนั้นนะคะ ทวารการล่มสลายนี่หมายถึงการ เขาเรียกว่าอะไรนะ ธุรกิจก็ได้นะคะ ธุรกิจพัง เลิกลาหย่าร้างนะคะ ทรัพย์สินพัง เสื่อมสิ้นเสียใจ มันได้หมด ดับศูนย์ได้หมด การสูญเสียน่ะ มันได้หมดเลย สำหรับไพ่ใบนี้ขึ้นมา นะ อย่าทำอะไรที่ไม่ดีเด็ดขาด แม่หมอบอกเลยนะ อย่าทำอะไรที่ไม่ดีเด็ดขาดนะคะ เพราะว่ามีไพ่พระแม่กาลีขึ้นมาด้วย ปราบศัตรู อยู่เหนือสิ่งชั่วร้ายนะคะ เล่ห์เหลี่ยมกลโกง การพนันอะไรต่างๆนานาเนี่ยนะ ระมัดระวังนะ อย่าไปหลงผิดคิดผิดทำผิดเด็ดขาดนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องแบบนี้ก็ มันก็เกิดกับคุณได้นะ มันบอกแล้วว่ามันมีเรื่องคดีความด้วยใช่ไหมมันเป็นอย่างนั้นนะคะ คดีความกับอีกหลายๆสิ่งหลายๆอย่างแบบนี้เกิดขึ้น ระวังจิตระวังใจความดุร้ายความโกรธอาฆาตของตัวเองด้วยเนี่ย บางทีมันเป็นด้วยความดุนะ ความดุในตัวป่ะ <laughs> ก็ได้นะ แต่อีกมุมหนึ่งมันคือความแข็งแกร่งในจิตในใจของคุณ อาถรรพ์ของคุณ กล้าที่จะลุยกล้าที่จะสู้ แบบนี้ก็ได้ นะคะ อีกอย่างหนึ่งนะ คุณอาจจะมีสภาวะของความสับสนนิดนึงนะ ถ้าจุดจบอีกอย่างหนึ่งนะ จุดจบที่มันเกิดขึ้นมันจะเกิดขึ้นจากตัวคุณเอง นะ จะเกิดขึ้นจากปัญหาที่มันหลากหลายมากๆเลย แบบนั้นมันจะมีสองจบ จบกับสถานการณ์กับตัวคุณจบละ นะด้วยความที่ตัวคุณเองอาจจะสับสน ไม่รู้จะไปทางไหนดีซ้ายทีขวาที แล้วก็มันมีความคิดเห็นที่มันผิดนะตัวคุณเองอะต้องระวังความเห็นผิดที่จะเกิดขึ้นกับตัวคุณ บางครั้งคนเขาเอาผลประโยชน์มาล่อเอาอะไรมาล่อเงี้ยคุณก็หลงไปทำผิดๆแล้วสุดท้ายก็คือจบสิ้น อันนี้สิ่งที่ต้องพึงระวัง บางทีน่ะถามว่ารู้ไหมรู้นะ แต่ก็รู้ทั้งรู้อะเข้าใจป่ะ แต่ก็ยังทำอะอยากได้อะอะไรอย่างเงี้ย อยากรวยอะยังทำอะแบบเนี้ย มันเป็นกิเลส มาดูกันต่อนะ อีก2 เดือนข้างหน้าคุณจะเผชิญกับสถานการณ์ใด ราวณะ โอ้โห หนุมานเผากรุง ระวังอารมณ์ให้ดีๆนะคะ ระวังเรื่องฟืนไฟด้วยการทะเลาะเบาะแว้งด้วยนะคะ พระนางปารวตีกับเทวาประทานพรมาเลย แล้วใบนี้เป็นอะไรพระตรีมูรติ นะ จะบอกว่าระวังจริงๆการทะเลาะเบาะแว้งการต่อสู้อารมณ์ที่มันโกรธเกรี้ยวนะคะ อารมณ์ที่มันแบบว่าขัดความยับยั้งชั่งใจอ่ะมันเป็นลักษณะนั้น แล้วมันจะส่งผลเสียหายที่รุนแรงกับชีวิตของคุณมากๆนะคะ ระวังเรื่องไฟด้วย บางทีบางคนเป็นไฟไหม้บ้านพังจริงนะเนี่ยต้องระวังนะ บ้านพังไฟไหม้ นะคะ หรืออุบัติเหตุอะไรที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นไปได้เลย บางครั้งก็เกิดมาจากความเอาแต่ใจความใจร้อนของคุณที่จะสร้างปัญหา หรือว่าสร้างอุปสรรค แบบเนี้ย บางทีนะก็มาจากตัวคุณเองนั่นแหละ เพราะมีทวารการล่มสลายด้วยเนาะไพ่นะมันขึ้นมันเป็นแบบ แรงกรรมเก่าด้วยนะ นะคะ เนี่ย เป็นไพ่ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่เกี่ยวกับ แรงกรรม ระวังเจอเรื่องไม่คาดฝัน สิ่งที่มันเกิดขึ้นมันปุบปับฉับพลัน กระทันหัน ไม่ทันตั้งตัวเลยและไม่คิดว่าจะเกิดเลยมันเป็นเรื่องที่ คาดเดาไม่ได้คาดคิดไม่ได้ เพราะฉะนั้นฝึกสติเอาไว้ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงให้คุณบำเพ็ญเพียรและภาวนามากๆนะการบำเพ็ญเพียรภาวนาเนี่ยตรงนี้จะช่วยเหลือได้นะคะมันเป็นกำลังบุญกำลังกุศล นะคะ แล้วถ้าคุณเจอคนแบบนี้เข้ามานะพร้อมที่จะเผาผลาญคุณถ้าคุณเป็นคนที่มีศีลมีธรรมนะอยู่กับการบำเพ็ญเพียรภาวนาเขาก็ทำอะไรคุณไม่ได้แล้วคุณก็มีในเรื่องของเทพเทวาเทวดาปกปักรักษาอย่างหนาแน่นเลย จำไว้นะถ้าคุณเป็นคนบำเพ็ญเพียรประพฤติปฏิบัติสวดมนต์ภาวนา เทวดาเนี่ย เป็นกำแพงนับพันพันชั้นจะทะลุทะลวงเข้ามาสู่คุณไม่ได้เลย นะคะใครจะทำอะไรไม่ได้แต่ถามว่าตัวคุณเองมีเหตุคนที่ประพฤติปฏิบัติธรรมนะมีเกณฑ์ที่จะเกิดคนไม่ดีเข้ามาในชีวิตไหมมี ก็ต้องบอกเลยว่ามี แล้วถ้าเราทำความดีมากๆเนี่ยเราจะขอพรอะไรเนี่ยเราก็ได้สมหวังสมปรารถนาหรือสมดั่งใจนะหรือเรียกว่าสำเร็จนะ มันเป็นแบบนั้นนะคะ ความรักด้วยนะความรักก็จะมาจากเขาเรียกว่าอะไร จะมาจากบุญกุศลคุณงามความดีนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์การเงินก็จะร่ำรวยมีโชคดีนะมีโชคนะเกี่ยวกับการเงินนะคะ แต่ต้องมีบุญวาสนาที่ดีมากๆเลยทีเดียวเพราะติดกับไพ่ใบนี้นะคะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ เทวาประทานพร นะเป็นไพ่เทวาประทานพรบ่งบอกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลืออำนวยอวยชัยคนเมตตาเทวดาอุปถัมภ์จะคิดหรือจะทำอะไรก็จะสมปรารถนาแต่ต้องมีจุดนี้อันนี้ย้ำแล้วนะย้ำหลายรอบมากเลยที่แม่หมอย้ำบางคนไม่เข้าใจนะคะบางคนไม่เข้าใจจริงๆขนาดย้ำแล้วย้ำอีกก็ยังไม่เข้าใจแต่คนที่เขาเข้าใจบางทีก็รำคาญ ย้ำคิดย้ำทำอยู่นั่นอะไรแบบเนี้ย แต่ว่า คนที่เข้ามาฟังไม่ใช่คุณคนเดียวมันหลากหลายนะเพราะฉะนั้นก็ มันพอมันเจอปัญหาอะไรอ่ะแม่หมอถึงจะต้องย้ำให้ฟังแบบเนี้ยนี่มันเป็นเหตุผลนะคะบางคนก็ไม่เข้าใจความคิดเห็นคนเรามันไม่เหมือนกัน มันเป็นลักษณะนี้นะ โอเคมาดูกันต่ออีก5ใบสำหรับนี้มาดูกัน อีก2เดือนข้างหน้าจะเผชิญกับสถานการณ์ใดอีก เอา ยกเขาโควัฒนะโอ้โหสุดยอดมาก โอ้ ชาวปีกุนนะคะนักบวช โยคีโยคาวจรผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมแม่หมอต้องพูดเลยนะคะไพ่ชัดเจนที่สุดเลยนะ ประพฤติคุณจะทำเรื่องยากประสบความสำเร็จทั้งทางโลกและทางธรรม เมื่อประสบความสำเร็จแล้วคุณจะเป็นที่พึ่งให้กับคนหมู่มาก ทั้งทางโลกและทางธรรม แต่เด่นทางด้านทางธรรมนะคะเด่นทางด้านทางธรรมทางโลกอาจจะ บางส่วนน้อยแต่มีโอกาสแต่ส่วนใหญ่จะเป็นด้านทางธรรม นะบางทีคนปีกุนเนาะเขาเป็นพระวิปัสสนานะพระป่า หรือว่าโยคีนุ่งขาวห่มขาวประพฤติปฏิบัติต่อเนื่องนะคะ7เดือน1ปี2ปี3ปีมาแล้วแบบเนี้ย สองใบนี้ติดกัน ในเรื่องของ ความหลุดพ้นเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยากนะยากมากๆแล้วก็เป็นเรื่องใหญ่นะเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เรื่องง่ายเรื่องที่คุณต้องบ่มเพาะอินทรีย์บารมีมาหลายภพชาติมากๆนะคะกว่าคุณจะถึงขั้นนี้ได้อะคุณดูนะดวงธรรมจักรสว่างจ้าเลยนะคะก็คุณจะมาถึงจุดและนี่คือดอกบัวบานเลย กว่าคุณจะมาถึงจุดนี้ได้มันสั่งสมมาต้องใช้เวลาหลายภพชาติมากๆนะคะแล้วอันนี้เนี่ยขึ้นเด่นชัดมากๆนะอีก2เดือนข้างหน้านะคะชาวปีกุนทั้งหลายถ้าใครอยู่ในการประพฤติปฏิบัติต่อเนื่องตื่นยันหลับแบบนี้นะ ดีใจมากๆนะคะดีใจด้วยอนุโมทนาสาธุนี่ดอกบัวบานเลยสติปัญญานะคะแล้วก็เจิดจรัสเลยด้วยเขาเรียกใดนะดวงปัญญาก็ได้ เป็นลักษณะนั้นส่วน คนที่อยู่ทั้งโลกนะส่วนคนที่อยู่ทั้งโลกก็อาจจะทำเรื่องยากได้ประสบความสำเร็จแล้วก็สามารถเป็นที่พึ่งนะคะให้กับคนอื่นได้แบบนี้เลยเป็นที่พึ่งเป็นศูนย์รวมเป็นศูนย์ช่วยเหลือให้กับคนอื่นบางคนทำพวกศูนย์ช่วยเหลือศูนย์การติดต่อประสานงานให้กับคนอื่นแบบนี้ได้นะงานสาธารณะน่ะ ก็ทำได้นะคะแล้วก็ประสบความสำเร็จดีงามมากๆเลยทีเดียวเป็นบุญเป็นกุศลเยอะมากเลยใครที่ทำตรงนี้เนาะ เป็นศูนย์รวมในการกระจายข่าวให้กับบุคคลอื่นช่วยเหลือเกื้อกูลคนอื่นสุดท้ายท้ายสุดคุณก็จะได้รับการช่วยเหลือเดี๋ยวคุณจะมีชื่อเสียงโด่งดังมากๆนะใครที่ทำตรงนี้เนาะใครที่ทำเรื่องยากๆใครที่ทำเรื่อง ใหญ่ๆเพื่อสังคมเพื่ออะไรพวกนี้ เดี๋ยวคุณจะโด่งดังและมีชื่อเสียงแล้วชีวิตคุณจะประสบความสำเร็จมาก จะทำอะไรจะเจริญก้าวหน้าและจะได้รับชัยชนะคนอุปถัมภ์ช่วยเหลือเกื้อกูลเทพเทวาทั้งหมด นะไปอยู่ที่ไหนจะได้รับการดูแลอย่างดีบางคนอุทิศตัวเองจริงๆนะเพื่อส่วนรวมเพื่อสังคม มาดูกันต่ออีก หนึ่งสำรับ มาดูซิสำรับนี้จะบอกอะไร6 7 8 ตา8 ตา 7 ตาโอ้โหเดอะซันขึ้นมาพระอาทิตย์นี่ขึ้นมาหลายดวงแล้วจะขึ้นกี่ดวงกัน1ตานะคะแล้วก็นี่เลยความสุขนะคะไพ่ อันนี้เป็นภาพเมือง คือความสุขนั่นเองนะคะสุดท้ายท้ายสุดนะความสุข จะบังเกิดขึ้นกับคุณความสุขความสบายและก็ความสำเร็จ นะทุกอย่างเลยนะคะ อีกอย่างไพ่อยากจะบอกคุณให้ balance ทุกสิ่งทุกอย่างให้ดีๆนะคะแล้วเวลาสำเร็จมันจะเหมือนเสือติดปีกเลยมันจะติดลมบนลอยขึ้นไปเลยนี่แล้วก็กลายเป็น The Sun ไปเลยนะคะสวยงามสว่างไสว มีเกณฑ์มีโชคมีลาภนะโชคลาภนี่เด่นนะบอกเลยนะคะบางคนก็เกี่ยวกับรางวัลเกี่ยวกับอะไรแบบนี้ได้ด้วย จะมากจะน้อย ย้ำนะว่าไม่เท่ากันนะคะอย่าเหมาเอาว่าทุกอย่างฉันต้องเป็นรางวัลที่หนึ่งมันไม่เท่ากันทุกคนบางคนก็แล้วแต่บุญวาสนาของคุณนะคุณทำมากแค่ไหนคุณก็ได้มากแค่นั้นนะคะแต่ถามว่ามันมีดวงที่จะได้โชคลาภได้สิ่งดีๆได้ของรางวัลได้อะไรดีๆไหมมันมีเกณฑ์ที่มันจะได้มันมีเกณฑ์ที่มันจะประสบความสำเร็จ นะคะทุกอย่างนี่คิดอ่านอะไรต้องใช้สติปัญญานะทุกอย่างต้องแยบคายนะ ชื่อเสียงเด่นดังโด่งดัง มาครบนะเนี่ย6ตา โอ้ อันนี้อะไรเนี่ยมฤตยู5ตา3ตา5ตา แล้วก็สุดท้ายเป็น4ตานะก็คือเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาไป <laughs> สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะการดำเนินชีวิตนะก็ดำเนินไปด้วยอะไรนะ เมตตา เมตตานะคะ สิ่งที่ไม่ดีมีเกณฑ์ที่จะเกิดขึ้นไหมมีระวังเรื่องสุขภาพนะคะโรคภัยไข้เจ็บเจ็บป่วยกระทันหันป่วยเรื้อรัง ได้นะที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยต้องระมัดระวังนะคะบางคนก็พัดพากจากคนที่เรารักอย่างที่แม่หมอพูดไปตั้งแต่แรกนั่นแหละนะการพัดพากลาจากมันเป็นไปได้ นะทั้งจากเป็นและจากตายมันได้หมด นะคะ ก็เป็นลักษณะนี้นะคะแล้วก็ ไพ่ย้ำเยอะเหมือนกันว่าในเรื่องของสติและปัญญา คุณมีดวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยนะคะ สุดท้ายท้ายสุดมันเหมือนกับว่าต่อให้ มาไม่ทันใจแต่มันมาทันเวลาเข้าใจไหมสิ่งที่ท่านช่วยอะนะคะจะเป็นลักษณะนั้นซะมากกว่านะแบบไม่ให้แบบถึงจุดขาดสิ้นอะ <laughs> มันเป็นแบบนี้โอเคก็ขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามรวมไปถึงคอมเมนต์ขอให้คุณมีความสุขและโชคดีสวัสดีค่ะ